สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวกบสิมาหาเลาะเบิ่งเห็ดเผาะได้อจ้า พอแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดเผาะหนังเลยค่ะ อยู่ขั้นแท่หน้าเด้ออยู่ขั้นคู่หน้าเจ้าของเด้อค่ะ ต้องสิแก่แล้วล่ะพี่น้อง สาวกบมาเทื่อก่อนหันบ่ทันได้ออก นี่อีกจ้ะ นี่จ้า นี่ค่ะ เห็ดเพาะหนังมันสิมาขึ้นมาจั่งซี้ได้จ้าพี่น้อง มันบ่คือเห็ดเพาะฝ้าย นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่อีกค่ะ นี่อีกจ้ะ ยังเงาใหม่เลย นี่อีกจ้ะ ออกน้ำหินเลยค่ะนี่ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดเพาะไฟได้จ้ะ โอ้ยน่ากินเงา จ้า นี่จ้า แล้วให้เขาเจ้าเอาละค่ะนี่ เอาจนมือว่านหรือมือได้วะ นี่จ้ะ เห็ดเพาะฝ้ายมันสิเป็นลักษณะสักนี้แล้วค่ะ ถ้าถึงฝนล่ะ มันสิบ่โผล่ มันก็ยังสิมีใยอยู่เนาะจ้ะเนาะมันสิบ่โผล่เป็นดอกขึ้นมาคือจัง เห็ดเพาะหนังนะคะ แม่นบ่พี่น้อง แม่นอยู่จ้ะ อันนี้เน่าค่ะ ดอกนี้ได้อยู่ จ้ะนะ เน่าบ่นี่บ่เน่า ได้อยู่จ้ะ นี่จ้ะเห็ดเพาะหนังค่ะนี่ อันนี้แม่นบ่เนาะจ้ะ มันกันเด้อโอ้แม่นอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ มีห้อยคนมากกว่าสาวกบเราคือเก่าเลยค่ะ ใช่ละ เป็นแบบๆนี่ค่ะอันนี้ นี่จ้ะมันจะขึ้นมาแบบนี้ ป๊าดหมากนี่แง่ไรเด้อค่ะเด้อ เบิ่งดอกดีพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แง่ขนาด นี่จ้าพี่น้อง โอ้ดอกนี้เน่าค่ะ เน่า ดอกนี้ก็เน่าจ้ะ เน่าเบิดบัดสาวกบสิได้บัด สาวกบสิได้บ่พี่น้อง ก็เน่าเบิด ดอกนี้ว่าเน่าจ้ะ อันนี้ก็เน่า ก็เน่าเบิดจังซี่พี่น้อง ถือฝนเนาะ ได้ดอกเดียวค่ะ เน่าเบิด เน่านี่แต่อันเน่าเน่า นี่จ้านี่ อันนี้ก็เน่า เน่าเบิดเลยค่ะพี่น้อง เน่า ดอกนี้บ่เน่าดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ท้องดอกนี้บ่เน่าค่ะ นี่เนาะจ้าพี่น้องผลงานของสาวกบ มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อค่ะพี่น้อง สาวกบก็มาเลาะหาเห็ดเพาะเนาะค่ะเนาะ ก็ได้แน่ ก็บ่หลายปานใด เดี๋ยวมันก็ได้จ้าพี่น้องหามันมีแถว คลิปนี้สาวกบก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ได้อจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อจ้า เดี๋ยว อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำเด้อ เดี๋ยวสาวกบสิ ลงคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งเป็นประจำเด้อจ้าเมื่อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง